ราบลงกลางใจของพ่อของแม่ของพี่ของน้อง ให้พ่อใหญ่หลอดเราได้เห็น ว่าพี่น้อง FC แฟนเพลงฮักยายนกสำใดลูกเต่าหักแพงอีพ่ออีแม่เอ้ยพี่น้องหมอลองหมอลำต่างคณะเพิ่นกะ เปิดสายเปิดการแสดงเปิดฤดูกาล มือนี้ค่ะมือนี้
เป็นบ้าวแล้วบ่ลูก
สิ่งที่ยายนกน้อยอยากกราบลงกลางใจของพี่ของน้องค่ะอยากกราบ สุผู้สุคน และที่จะขอคือ ขยายรั้วสังกะสีให้หน่อย ขยายหัวค่ะขยายหัวค่ะ ในห่างทวีชัยข่อยกลับไปเนาะค่ะ มือนี้สิมีหลายๆอย่างอาจจะคุกคักด้านหน้าห้านหน้าเวทีพี่น้องแต่พลังของพี่ของน้องของแฟนเพลงของ FC สุคนมือนี้บ่ได้มาเอาทั่วมาลงค่ะบ่มีสนามให้จอดทั่วดอกค่ะไม่มีสนามจอดทั่วนะที่รักนะ อยากบอกมากที่สุดเลยอ่ะยายนก รักทุกท่านคอยฮักเจ้าเด้อคอยฮักเจ้าเด้อคอยฮักเจ้าเด้อ บ่เอาทั่ว บ่เอาดราม่าและไม่เอาพวงหรีด และไม่เอาพวงหรีด บ่อยากได้ยินคำว่าอะไรยิ่งจากใจ บ่อยากได้ยินและก็ไม่อยากรับด้วยว่าไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะแม่ขอเป็นนางฟ้าอยู่หน้าเวทีเท่านั้น เสียงอีสานคืนชีพแล้วค่ะพี่น้องเสียงอีสานคืนชีพแล้ว ขอบคุณครอบครัวเสียงอีสานบ้านตองห้าขอบคุณสาธุบุญคุณขึ้นหิ่งขึ้นห้องพ่อใหญ่หล่อเจ้าของตำนานขอบคุณมากๆมายเสียงอีสานยุคอาจารย์เอกจักรพรรดินี่เองค่ะเสียงตบมืออยู่ไส ขอบคุณพี่น้องพ่อแม่เพื่อนพ้องหมอลำ FC สุผู้สุคน ค่ะ ค่ะให้แม่ มือนี้เข้ามามวนเนาะมือนี้เข้ามามวนค่ะมือนี้เอามวนสักก่อนมวนสักก่อนค่ะส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น 0.5 เราตอนนี้ พ่อใหญ่แพ้กับมาเด้อพ่อใหญ่แพ้ว่าคันลูกไข่บ่ได้ร้องเพลงนะขอบ่ยอมได้ว่าซั่น โอ้โหปิ่งเงินมาใส่มือแม่ยายนก100 บาทกูซึ้งใจมากเลย แบบสุดซึ้งเลยเอาจอมหยุดหน่อยก่อนเนาะเอาจอมหยุดหน่อยมาออกมายืนดูออกมายืนสักก่อนหมู่เฮาเบิดขึ้นสอดแจ้ง ตะเว้นบ่ขึ้นอย่าหนีเด้อ เสียงใครอยู่สอดแจ้งแน่ พี่กวีทีมอนอัวอยู่ไหนอ่ะ ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหม ออกมาหน้าเวทีให้หน่อย ขอนิดนึง ขอเด้อพี่น้องเด้อขอนิดนึงค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นพลังที่ ทุกคนคือพลังแหละเนาะแม่นกน้อยขอนิดนึงค่ะ พี่กวีขามาบอกความรู้สึก เพื่อเติมเต็มให้กับแม่นกน้อยให้กับอาจารย์เอหน่อย เพิ่นแต่งขวัญล่ำให้พ่อแม่ เอา ขออนุญาตเด้อ แม่จ๋าขออนุญาตแน่หลานล่ำให้ฟังในเปียกเจ้าเป็นพระเอกคณะใดก่อน อ่ะล่ำเบิงล่ำเบิงล่ำจักหน่อยแน่จังสิให้หลานร้องเพลง มื้อนี้เฮามามวนอย่างเดียวบ่เซ็งดอกเนาะแม่เนาะแม่จ๋าเฮาบ่เซ็งดอกเนาะแม่เนาะ ค่ะ เอาอย่างคะ
ขอบคุณครับมื่อนี้ทีมกวีภาพมวลและอดอัว คุณแม่ให้โอกาส นะครับแต่งก่อนล่ำมาเขียนเมื่อวานนี่ครับ เขียนเมื่อวาน ขอบคุณหลาย ๆ อดีตก็เคยเป็นหมอลำอยุนกยุงทองพี่น้อง อยู่กับพ่อสุริยนต์สนธยา ตอนนี้ไปเปิดร้านตัดผมอยู่ชลบุรี คุณแม่ก็เลยได้เห็นอยู่ใน ไลฟ์สด ก็เลยบอกว่าผู้เฒ่าไปไหว้คุณแม่ก็เลยว่า เมื่อแรงมาล่ำในภาษา จำเนื้อบ่ทันได้ครับขอประทานอภัยครับ เกิดปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่นี้ เรื่อง FC บ่ต้อง ห่วง มาเปลี่ยนแปลงบอกทักทวงขอเชิญท่านให้ตื่นตา ขอเชิญชวนพวกพ่อลุงและแม่ป้าที่คอยเบิ่งนำเสนอ เสียงอีสานปีทองสิได้มาเสนอท่าน พวกหมู่ผมทีมกวีผ้ามวลและอ้วนหัวอ่อนทั่วมาวันนี้ มีความสุขเปลี่ยนปีจากทั่วนี้มาไหวแม่ เป็นจังใดก็ตามแต่ย้อนว่าฮักแม่นกน้อยจากทั่วนี้มาอังอ้ออีแม่เอ้ย หาจังใดจังที่พ่ออันความฮักสมัครสมาน จากทั่วมาสี่คันรถ40 คนจนเต็มล้น อีกหลายคนอยากมารวมรถมันเต็มเอาบ่อยู่ ย้อนความฮักที่เอ็นดู อยากอมสู้แม่นกหน่อยสู้ขึ้นแม่นเจริญ ตัดสินใจร่วมโตแล้วเสียงโฮแซวเอินกันใหม่ พวก FC บ้านยังใส พากันแตกเพื่อนเพื่อนโฮแซวห้องแบบซึ้งใจ พวกเพื่อนสาวนี่ก็ได้เต็มที่บ่มีโตก พวกเพื่อนสาวนี่ก็ได้เต็มที่บ่มีโตก สามัคคีคือพลัง คืออุดมการณ์พวกเขามี พอมีอย่างมาฝากตอนเอาเสียงอ่อนมาฝากแม่ กำลังใจ แฟนพันเทพ แฟนกำลังใจแฟนพันเทเหนียวแน่นบ่ลาลืมใช่ที่ยังบ้าปืนบ่ห่างบ่ไปใส่ บ่เคยเลี่ยมเลือนเสียงอีสานแต่เขากี่ พวกผมมาวันนี้เอาเต็มที่กับความมวล พวกผมมาวันนี้เอาเต็มที่กับความมวล หาความสุขแบบนวลนวล มาหุ้มตอนแม่นมวนกัน โอ้ย แฟนฟัง ขอบคุณครับ
ขอบคุณเด้อขอบคุณขอบคุณ มาสี่ขั้นรถ แม่นกน้อยว่าบ่ให้เอารถทั่วมากก็เลยเหมารถตู้ เดินบ้านน้องใสบัวจอดแล้วทั่วน่ะขอตั้งแต่ทั่วของเสียงอีสานนี่ก็พ่อแล้ว ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นน้องไดมอนด์ อันนี้จอมยุทธหน่อยลูกไส้ผมไหมไทยอุไรพรขอกำลังใจเด้อ
สวัสดีครับ
น้องเทกซ่าลูกพ่อใหญ่แพ้ พี่น้องชื่อได้